สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะประกอบด้วยชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก EP ที่2นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ท่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ 3-6 เดือนนั่นเองนะคะโอเคค่ะเราจะมาเริ่มต้นที่ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ จะขอดูไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ ชาวธาตุไฟเป็นยังไงนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของท่าน เป็นยังไงอยู่นะคะขอพลังงานไพ่5ใบก่อนค่ะ ได้ไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่ The Emperor ไพ่1ดาบ ไพ่10เหรียญ ไพ่ The Hangman โอเคค่ะ ไพ่ The Hangman เนี่ยที่จริงแล้วไพ่ใบนี้ก็จะแปลได้หลายความหมายนะคะ ถ้าไพ่ที่เป็นประเด็นมีไพ่ขยายที่ดีเนี่ยเรายังอ่านไปในแง่ของความดีของไพ่อยู่นะคะ ไพ่ The Hangman แปลในแง่ของ ความผูกพัน การที่รักใครรักจริงไม่ว่าจะ นานแค่ไหน ฉันก็รอคุณได้ผมก็รอคุณได้เพราะผม ยึดมั่นยึดติด ฝังใจ หรือฝังหัวไปแล้วก็ได้อย่างเงี้ยนะคะพลังงานเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหรือธาตุไฟมันแปลว่ามีความคิดในสมองทุกอย่าง เก็บใน memory แล้วคือคนคนนี้เท่านั้น นะคะในเรื่องของความรักเขาเรียกว่า ถวายไปแล้วทั้งชีวิตและจิตใจให้กับคนรักนั่นเองนะคะยิ่งมีไพ่พลังงานใบที่1นะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะไพ่8เหรียญสื่อถึงความมั่นคงความจริงจังจริงใจแต่8เหรียญจะมี action ของการเคลื่อนไหว เป็นเรื่องของการอยากได้อยากดีถ้าความรักก็คือ มีความมุ่งมั่นความพยายามที่จะแสดงให้คนรักเนี่ยเห็นถึง ความจริงใจอะแสดงออกให้เขารู้เลยว่าเรารักเขาแค่ไหนเราพยายามแค่ไหนที่จะให้คนรักเนี่ยเข้าอกเข้าใจว่า ทำดีเพื่อเขาแค่ไหนนั่นเองนั่นคือชาวธาตุไฟทำนะคะ ยิ่งมีไพ่ The Emperor ขึ้นมาเนี่ย อาจารย์มองเลยว่าThe Emperor เป็นไพ่ ประจำราศีเมษนะแต่ถ้ามองนี้ไพ่นี้คือความยิ่งใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟทำอะไรเนี่ย นะคะจะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้น การที่จะสร้างภาพลักษณ์ตัวเองให้โดดเด่นด้วยนะคะ ให้เขาเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาให้คนรักเนี่ย นะคะ เชื่อมั่นในตัวชาวธาตุไฟมากที่สุด นะท่านทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนรักของท่านเนี่ยสุขสบาย นะคะคือถ้ามีท่านเป็นคู่ชีวิต รับรอง คุณไม่ลำบาก นะชาวธาตุไฟจะบอกเลยอยู่กับผมแล้วคุณสบายแน่นอนอยู่กับฉันโอเคเลยฉันก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณจริงใจและภักดีต่อคุณเท่านั้น นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยตอนนี้นะคะอาจารย์มองว่าต่างคนต่างก็รักกันอยู่นะไพ่หมายเลข10เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ลักษณะเป็น ไพ่ family คล้ายๆ10ถ้วยนะเพราะฉะนั้น The Hangman ก็คือ รักนี้ตลอดไปนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครที่จะมาพัดพราก คุณและเขาไปจากกันได้ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือความแน่วแน่ นะในจิตใจของชาวธาตุไฟต่อคนคนนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะคะ อาจารย์มองเหมือนท่านก็ไม่ได้แบบว่าทุกข์อะไรมากมายนะ ในช่วงนี้อาจารย์มองเหมือนท่านมีความเด็ดเดี่ยว การที่จะ แสดง ให้คนที่ท่านชอบเนี่ย นะคะ ภาคภูมิใจในตัวท่านหรือ ให้เห็นถึงความสามารถนั่นแหละนะคนเราอะ ถ้าเราไม่โดดเด่นแล้วใครเขาอยากจะเลือกเป็นคนรักล่ะใช่ปะ อ่ะเรามาดูคนคนนั้น เขาคิดยังไงกับท่านอยู่เนาะ คือท่านน่ะมุ่งมั่นกับเขาแหละ แล้วเขาล่ะ เขาเป็นอัศวินดาบ เขาเป็นราชินีเหรียญ เขามีไพ่5เหรียญนะ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่เดอะซันโอเคค่ะ อาจารย์มองไพ่5เหรียญเนี่ย คนรักของชาวธาตุไฟน่าจะ เคยเจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องของความรักมาแบบ เหมือน ลืมอดีตไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้น การที่เขา จะเริ่มต้นกับท่านเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนะคะ เขาจะต้องแบบ เชื่อใจ ท่าน ได้จริงๆอ่ะ ท่านจะต้อง นั่นแหละก็เหมือนที่ไพ่เนี่ยท่านต้องแสดงให้เขาเห็นจริงๆแหละเขาถึงจะมั่นใจว่า เขาเลือกท่านไปแล้วเขาจะไม่ได้ผิดหวังอีกเขาจะไม่ได้บอบช้ำสาหัสสากันเหมือนไพ่ใบนี้ที่ถูกทอดทิ้ง อย่างคนไร้ค่านะคะณตอนนี้เขาก็เลยยังเหมือนกับสงวนท่าทีอยู่ก็ได้นะคะ สงวนท่าทีที่จะต้องเรียนรู้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยกับเดอะซันเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะว่าเขาก็ย่อมมีใจให้ท่านอยู่แล้ว เขาก็คิดที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับท่านอยู่นะ ในใจลึกๆอาจารย์ว่าคนคนนี้เขาเลือกท่านไปแล้วล่ะ เขาเลือกท่านไปแล้วแต่แค่เขายังไม่ได้มั่นใจ 100% ว่าท่านน่ะ รักเขาจริงต้องการเขาจริงเขาก็เลยขอเวลาพิสูจน์ขอ เวลาที่จะเรียนรู้ กันและกันไปให้มากกว่านี้ก่อน คนที่มีบาดแผลทางใจเนี่ย ค่อนข้างจะระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์กันนะคะว่า ท่านกับเขาจะไปต่อกันแบบไหน เป็นไพ่นะคะ3เหรียญ6ดาบ ไพ่สเตรน ราชาเหรียญแล้วก็ใบสุดท้ายชัมบลันค่ะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนค่ะไพ่ ออกมาค่อนข้างบอกว่าดีนะคะไพ่สามเหรียญเนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าร่วมมือร่วมใจกันก็ได้นะคะอาจจะมีเป้าหมายวางแผนนะเหมือนกับ จะซื้อบ้านร่วมกันไหม จะทำธุรกิจหรือทำ อะไรบางอย่างร่วมกันน่ะมีเหมือนท่านกับเขาวางแผนนะบางคนจะซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ว่าไปหรือบางคนกำลังคิดจะ ร่วมลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะท่านสองคนน่ะนะคะ ไพ่หกดาบ จะแปลถึงเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ นะคะแต่ก็มี จุดที่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะไพ่ Temperance นางฟ้ากางปีกออกเนี่ย แสดงถึงพลังงานโอบอุ้มนะคะท่านกับเขา ให้ เข้าใจกันมากขึ้นให้มีเป้าหมายในชีวิตที่ มั่นคงต่อกันนะคะไพ่สเตรนเป็นภาพผู้หญิงคุมสิงโต ก็แสดงว่าท่านกับเขาเหมือนเป็นคู่กันแล้วล่ะนะคะยิ่งไพ่ราชาเหรียญเข้ามาก็แปลว่าความมั่นคง นะคะที่จะคบหาจริงใจต่อกันเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้มีการคบแบบลับๆอย่างแน่นอนเพราะว่าในใจเขาคนนี้เขาก็ต้องการที่จะเปิดตัวท่านอยู่แล้วเพียงแค่เขาขอเวลา ขอความมั่นใจมากกว่านี้ซึ่งตอนนี้นะคะอันจะเกิดขึ้นเนี่ยในระยะเวลาที่อาจารย์กำหนดไว้ เขาจะบอกท่านอย่างแน่นอนนะคะไพ่ทำแลนคือการพูดความในใจก็ได้นะคือการประสานการพูดการตกลง เป้าหมายชีวิตที่จะใช้ร่วมกันเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่จะต้อง แลกเปลี่ยนกันนะศึกษากันแล้วมี แผนแบบไหนเนี่ยเห็นไหมซื้อบ้านทำธุรกิจอะไรก็ว่าไป เป็นไปได้สูงเลยละที่ท่านและเขาจะลงเอยกันด้วยดีนะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะชาวธาตุไฟ ได้ไพ่ The Empress ไพ่ค่อนข้าง ไพ่เดทนะคะพลังงานแบบ ความ หมายที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน อดีตที่เจ็บปวด นะคะ อย่างฝังใจ Empress ใบนี้ Action จะเหมือนกับปล่อยตัวนะคะ เป็นลักษณะนั่งเศร้าๆด้วยนะคะถ้าแปลความรักก็ ในแง่ของความผิดหวังล่ะค่ะอาจารย์มองไพ่เดท สำหรับคนโสดเนี่ยนะ ท่านได้จบความสัมพันธ์นั้นไปแล้วท่านเจ็บปวดทรมานเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะ เปิดใจให้ใครสักคนเนี่ยท่านต้องแน่ใจจริงๆแหละ นะคะถามว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาไหมสองเหรียญคือการพูดคุยการสื่อสารนะคะ เป็นภาพประตูเนี่ยมีแสงสว่างสาดแสงลงมากระทบผู้หญิงคนนี้เห็นเป็นภาพที่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่า ประตูความรักของคนโสดกำลังจะถูกเปิดออกนะคะท่านจะเจอใครคนหนึ่งนะคะที่ ถ้าท่านเป็นดวงหญิงบอกเลยท่านจะเจอผู้ชายที่สง่างามนะคะ เห็นไหมคะไพ่ดูดีมากนะคะ เนี่ย ท่านก็จะเจอผู้ชายที่สง่างาม หน้าที่การงานที่มั่นคงราชาไม้ เป็นระดับ เจ้าของธุรกิจก็ได้หรือเป็นระดับ เขาเรียกว่าเป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปอ่ะไม่กระจอกแน่นอนอะไรประมาณนี้ มีธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะเป็นคนจิตใจดีนะคะดาวพฤหัสไพ่พระสังฆราช เป็นคนมีหน้าตาในทางสังคมอาจจะเป็น ข้าราชการก็ได้นะคะ หรือคนที่ มีอาชีพเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะก็แปลไปนะถ้า อาชีพก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านเป็นชายท่านก็จะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างสะสวย งดงามอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะที่จะเจอนะคะ เจอเนี่ยในแง่ของการพูดคุยทางโซเชียลนี่ค่อนข้างเยอะ นะคะหรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะเจอเพราะผู้ใหญ่แนะนำก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะที่จะมีเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก อาจจะเจอชาวราศีพฤษภหรือไม่ก็ชาวธาตุไฟด้วยกัน นะคะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นสูงนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำ คำแนะนำของไพ่นะคะ Romance Angel จะแนะนำ ความรักให้ชาวธาตุไฟทั้งคนมีคู่และคนโสด ว่ายังไง Pay attention to the red flag.
Let go of control issue. Allow this situation to unfold naturally. ก็ไพ่อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าอาจารย์มองจากหน้าไพ่ด้วย จากข้อความในไพ่ด้วยนะคะ ก็จะแปลว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสัญญาณเตือน นะคะ ในเรื่องของอาจจะเกิดความเข้าใจกันผิดได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็อย่าคิดว่าเฮ้ยปล่อยมันไป ปล่อยมัน เป็นไปตามธรรมชาติ ที่จริงแล้วไพ่อยากจะบอกว่า ให้ กลับมาพูดคุยกันมากกว่านะ ที่อาจารย์เห็นเนี่ย นะ อย่าคิดว่าเฮ้ยปล่อยผ่านอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นประเด็นได้นะคะทำให้ความ ไม่เข้าใจเนี่ย มันยิ่งทวีคูณมากขึ้นนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติม หนึ่งดาบนะคะ แต่ข้อความเขียนว่า ไปตายดาบหน้า โลกแห่งความฝัน เพราะฉะนั้นไพ่ก็จะให้คำแนะนำว่า นั่นแหละค่ะ มีอะไรก็ตามนะคะ จะต้องแสดงออกและพูดคุยกัน อะไรที่เราเห็นเป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆอ่ะ เราจะ จับอาการของอีกฝ่ายหนึ่งได้อยู่แล้วในเรื่องของความรัก อย่ามองผ่าน อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก เล็กๆมันอาจจะขยายวงกว้างเป็นเรื่องใหญ่ได้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ คำว่าหนึ่งดาบเนี่ย หรือตายดาบหน้าอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ เขาอาจจะคิด ไม่สนใจเราไปข้างหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแบบ น้อยใจกันขึ้นมาเนี่ยนะคะ เหมือน ไพ่เจ็ดถ้วยโลกแห่งความฝัน บางคนก็ ขี้น้อยใจอาจารย์มองนะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาคิดไปเองก็ได้ยังไม่ได้ถามเราเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดไปแล้วเป็นความคิดที่เข้าข้างตัวเขาเองว่าเขาคิดอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย พอมันคิดอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้ เกิดความเข้าใจผิดเรื่องก็บานปลายทำให้ความรักของท่านจะพังทลายลงได้ เพราะฉะนั้นความรักมีอะไรก็ตามที่เป็น สัญญาณเตือนว่ามีความผิดปกติในเรื่องของความรู้สึกของอีกฝ่ายเนี่ย จะต้องรีบถามและคุยกัน เรื่องราวก็จะได้คลี่คลายลงไปนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจนะคะ กด ติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ